สวัสดีครับผมสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับสวัสดี เอฟ ซี หมอลำไกลหน่อย วันนี้ประมาณสิบโมงเช้าครับเรากำลังทำพิธีอยู่ที่ผับครับพี่น้องครับ
นาติปาตา
อยู่ที่ผับครับไกลหน่อยมารวม
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทำบุญ น้ำ น้ำบอสนะครับพี่น้องครับ กับเขากับปลาหลายหลายพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังทำพิธีอยู่พี่น้องครับ กำลังทำพิธีอยู่พี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งกับเขาก่อน
ตานังเวระ
ดูกับข้าวครับพี่น้องครับโอ้กับเขา
สมาธิยามิ
มีลาบครับพี่น้องครับอื กับเขาเพียบเลยพี่น้องโอ้โหแบบ
กาเมสุมิจฉาจารา
เนี่ยกับเขาครับ เพียบเลยพี่น้องโอ้โหมีเขามีน้ำครับ
เวระ สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อือหือ พี่น้องครับ กับเขาเพียบเลยพี่น้องโอ้โห ตอนนี้กำลังทำพิธีครับ ทางศาสนาพี่น้องครับ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อืม ตอนนี้กำลังทำพิธีทางศาสนาครับอืม ซึ่งพระคุณเจ้ากำลังทำพิธีอยู่ครับตอนนี้ครับ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา
ซึ่งพระคุณเจ้ากำลังทำพิธีอยู่ครับพี่น้อง
เวระ
ฝนก็คือครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ
สิกขาปะทังสมาธิยา
แต่แนมเห็นแวบๆครับพี่น้องครับ แม่งผู้ใดนั่นหน้าวินตัวนั้น โอ้หน้าวินกับมาน้ำเขาเลย บ่ธรรมดาเว้ย
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติ
โอ้ เจเจตัวนี่แม่ โอ้สาวสุ
ติ สีเล
ร่วมอนุโมทนาบุญกันพี่น้องครับ
สัมปทา
โอ้
สีเลนะนิพุติ
นี่เป็น ผู้อยู่เบื้องหลังกับแม่ครัวครับ
มาสยังโสภะที
อืมฝนพี่น้องเพื่อจะ
ยา
ว่าตามครับ
สัพพะทุกขะ วินาสายะ ปริตัง ภูธมังครัง
เอาพี่น้องมาเบิ่งครับ
ทาหายะ
รอบนี้ผู้ได้เห็นคลิปนี้แล้วร่ำรวยเงินทองนะพี่น้องเด้อครับผม
ยา สัพพะพยะ วินาสายะ
ดังๆหน่อยดิ เออ
ภูธมังครัง
โอ้ หนุ่มโจกำลัง
ปฏิปฏิทาหายะ
ตากล้องพี่น้องครับเจวิ
สัพพสัมปติยา สัพพะโรคะ
โอ้
วินาสายะ ปริตัง ภูธมังคลัง
พี่น้องคลิปนี้เป็นคลิปทำบุญนะครับ ของถวายสังฆทานหลายพี่น้องโอ้โหเพียบเลยครับ คลิปนี้เป็นคลิปทำบุญแต่เช้านะพี่น้องครับ อือ
เอา
เอาอันใหม่ก็ได้นี่อันสีเขียวเนี่ย ลมแห้งพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังทำพิธีครับพี่น้องครับ กำลังทำพิธีนะครับพี่น้องครับโอ้ นี่นะครับ เนี่ยเราทำบุญที่ผับนะครับพี่น้องครับ รวมอนุโมทนาบุญน้ำทีมงานไกลเจริญซาวเด้อพี่น้อง อ่ามีชาวต่างชาตินะพี่น้อง ให้เบิ่งชาวต่างชาติครับพี่น้องครับอืม Where you come from?
England.
What?
England.
England?
Yeah.
What's your name?
John.
John. Mister John. Oh, you same same บุรีรัมย์เหรอ
Yeah.
เอ้ยมีเสียบุรีรัมย์พร้อมพี่น้องโอ้โห โอ้ original ออซี่บาร์ ซอยเซเว่นโอ้เสียสวยพี่น้อง เอาพี่น้องเราทำพิธีครับ อยู่กับทีมงานพี่น้องครับ กลับมาเบิ่งมุมนี้พี่น้องครับ วันนี้เป็นการทำบุญครับพี่น้องครับทำบุญที่ลานนะครับทำบุญที่ผับของเราครับ พี่น้องครับ ขอให้ผู้ใดได้เห็นคลิปนี้เราอนุโมทนาบุญนำเด้อพี่น้องครับ มาอนุโมทนาบุญนำทีมงานไกลเจริญเศร้าครับพี่น้องครับ มาอนุโมทนาบุญนำผมครับพี่น้องครับ ไกลหน่อยมาทำบุญนะครับพี่น้องครับเนี่ยครับ เราใช้กล้องหน้านะครับ มีหน้าวินมาพร้อมนะครับพี่น้องครับเพลงหน้าวิน มีเพลงหน้าวินมาพร้อมนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ที่ท่านกำลัง ทำบุญนะครับกำลังสวดพิธีอยู่พี่น้องครับ อยู่ที่ซอยเจ็ดของเราครับพี่น้องครับพัทยาครับพี่น้องครับเป็นผับนะครับพี่น้องครับ เย็นนี้ก็มีหมอลำหมอลำไกลหน่อยคือเก่าครับพี่น้องครับ ทีมงานหมอลำไกลหน่อยก็มาครับนี่ครับ เป็นทีมงานเสื้อครับสวยๆพี่น้องครับ เสื้อสวยๆครับพี่น้องครับ เสื้อสวยๆนะครับพี่น้องครับ รวมอนุโมทนาบุญผู้ใดเห็นคลิปนี้ครับพี่น้องครับขอให้อยู่แดงมีอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องครับ นี่เป็นเสื้อรุ่นใหม่ครับพี่น้องครับขอเบิ้งเสื้อครับ โอ้เสื้อสวยครับพี่น้องครับ นี่เป็นพนักงานในร้านพี่น้องครับ นี่ครับอาหารกันหลายพี่น้องครับ อาหารหลายครับพี่น้องครับ วันนี้วันดีครับพี่น้องครับ เราเลยเป็นชื่นมื่นพี่น้องครับ นะครับของกินพี่น้องเป็น ที่เอาไว้ถวายนะครับพี่น้องครับ อือพี่น้องครับ แสบๆนะครับพี่น้องครับขอให้ปังๆเด้อผู้ใด ได้เห็นคลิปนี้แล้วร่ำรวยเงินทองนำกันพี่น้องครับรวม อนุโมทนาบุญนำทีมงานไกลเจริญเศร้านะครับพี่น้องครับซึ่งนี่เป็นผับบอสนะครับพี่น้องครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะ
ทีมงานกันหลายครับวันนี้ผู้พันตื่นกับมี่ครับ
ตมธรรม
ผู้พันตื่นมากกันหลายครับพี่น้องครับ
วเตนิธนัง
ก็ช่วงเช้านะครับพี่น้องครับพนักงานทีมงานบอลตื่นกันพี่น้องครับ
อาสีทุตินทิโน
อืม
นะโมโอมา
เป็นช่วงเช้าๆครับเบิ้ง
รัตนา
นี่คือพระเอกหน้าวินครับพี่น้องครับ
นะโม
เราสู้ไหมเบิ้ง
มะกาติ
นี่เป็นพระเอกหน้าวินครับพี่น้องครับหน้าวินมาเองครับนี่ <laughs> มันเป็นชาวต่างชาตินะครับนี่
นะโม เวนะวิทั
เป็นหน้าวินนะครับพี่น้องครับพระเอกหน้าวิน
นะโม
ถ้าเป็นเรื่องทำบุญเนี่ยหน้าวินเป็นสาย
สุวะ
สายที่ชอบนะพี่น้องครับ
ปทานโมการัส
หนุ่มบอย
นาวิจิ
หนุ่มโจน้องมันมากับมาครับพี่น้องครับ
ภูมานัง
หนุ่มโจน้องมันมากับมาพี่น้อง
สันทังสุตวาจาตุมา
ขอให้ผู้ใดได้เห็นคลิปนี้แล้ว
เอวาสัพ
รวมอนุโมทนาบุญนำทีมงานแกจะเล่นเศร้านะครับพี่น้องครับวันนี้เราอิ่มบุญนะครับทำบุญด้วยกัน
เทวานัง
นะครับพี่น้องครับ
ทังสุตวาตาวติ
ฮัลโหล สิบดาวอินไซต์
เทวาสัพ
สิบดาวอินไซต์
สาเวสุงอาวติง
ครับพี่น้องครับ
นังเทวานังสัทธัง
รวมอนุโมทนาบุญนะครับพี่น้องครับ
เทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตา
รวมอนุโมทนาบุญนะพี่น้องครับ
มนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัท
นะครับโอ้บรรยากาศดีๆนะครับพี่น้องครับ
มานรติเทวา
คลิปนี้เราจะยาวน้อยครับพี่น้องครับรวมทำบุญ
สุงนิม
ฝากพี่ฝากน้องนะครับพี่น้องครับ นะ เพื่อได้เห็นคลิปนี้เราขอให้ทีมงานไก่เจริญเศร้าอยู่แดดมีหิ้วดีมีแห้งครับพี่น้องครับ
สัพพมนุ
ร่ำรวยเงินทองสุขสุขคนเด้อครับผม
ตวัสวัติ
พี่น้องเฮาครับ
สัทธังสุตวาธัมมกายิกา
ฝนก็สินิดหน่อยพี่น้องครับฝนก็ได้
เวสุ
แต่บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับฝนบ่มีประโยชน์ฝนบ่มีผลหยังพอฝนก็มาพ่นน้ำมนต์ให้คือกัน
อิสิปตเนมิก
<laughs> การทำบุญก็มีแน่แหละครับพี่น้องครับ
รัง ปวัติ
ถือว่าชื่นมื่นครับวันนี้ครับอุดมสมบูรณ์
สมเนนะ
ในการที่เฮารวมอนุโมทนาบุญนะครับขอให้ ปังๆกันทุกคนเด้อครับผม
ลัมมุนาวาเกนะ
ทำมาหาไกลหน่อยนะครับ ช่วงท้ายท้ายสุดนี่ขอให้ร่ำรวยเงินทอง กันสุขสุขคนครับ เอฟ ซี ของหมอลำไก่น้อยนะครับพี่น้อง
พรหมโลกา
ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อครับผม
ทิยายันจะ
ปังๆกันสุขคนนะครับเสาร์นี้เราทำบุญนะครับที่ผับบอสนะครับผม ขอบคุณครับ
สัมภเวทินาปมา